ก็เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปบุกโรงเรียนกันทุกคน
โอ้โหเชี่ยแม่งเขินว่ะทุกคน ไอ้เหี้ยแม่งเขินจัดอ่ะเฮ้ยครับ โหเมื่อกี้เขินเลยอ่ะแบบเด็กมองเต็มเลยเมื่อกี้อ่ะ
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่ช่อง PEE RELAX นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะเอาเจ้าคันนี้ไปนะครับผม GSX-R หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เราก็จะรำลึกความหลังกันนะครับ เราจะไปบุก โรงเรียนชัยนาทพิทยาคมนะครับผมก็ซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าผมเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปบุกโรงเรียนกันทุกคน ก็แบบว่าเราก็จะดูแบบ reaction คนรอบข้างอะไรประมาณนี้ครับ อ่าก็คือว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถรุ่นพี่ผมนะครับผมไม่ไม่ใช่รถผมนะผมไม่ได้ซื้อเองนะคันนี้ก็เจ้าของรถก็ได้อนุญาตให้ผมอ่าเอาออกมาทำคลิปนะครับผม นี่นะครับคือต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับเป็นรถค่ายคนบ้านะครับทุกคน เขาการันตีมาว่าอ่าเท่าไหร่วะสองร้อยม้าหรือว่าร้อยแปดสิบวะจำไม่ได้ ร้อยแปดสิบเนาะอืมนั่นแหละก็จะได้พวกท่อนี่ครับโยชิ โยชิมุระครับตั้งแต่ปลาย slip-on แล้วก็คอก็คือ full มาเลยเนาะ ใช่สวยๆงามๆครับล้อนี่ก็เป็นล้อของเกียวสปีดนะครับเดี๋ยว ถ้าใครอยากดูรีวิวคลิปเต็มก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางกันไปเลยนะครับทุกคนตอนนี้ก็กี่โมงแล้ววะโรงเรียนเลิกยังวะ สี่โมงโอเคตอนนี้โรงเรียนใกล้จะเลิกแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปบุกโรงเรียนกันเลยดีกว่า let's go
ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้า GSX-R พัน นะครับผมรถคันนี้ไม่แน่ใจว่าปี สองพันสิบห้า หรือเปล่านะครับแต่เขาเรียกกันว่า แอล ห้า นะคันนี้ ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาจากกรุงเทพนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดู feeling พวก L กันดีกว่าเห็นเขาบอกว่าค่ายนี้นะครับเป็นรถที่แบบว่าดิบมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม อุ้ยข้างหน้าเขาทำทางอะไรกันวะน่ะ ลดความเร็วโอเคครับ ถ้าใครอยากให้รีวิวเจ้าคันนี้นะครับผมก็สามารถ คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์เอ้ยไม่ใช่คอมเมนต์ดิแล้วผมจะรีวิวให้ดูนะครับตอนนี้คือแบบไอ้เหี้ยรวนไปหมดแล้ว นี่ครับ จะผ่านเทคนิคชัยนาทนะครับตอนนี้ ข้างหน้าเราก็จะเป็นเทคนิคชัยนาทนะครับคือจังหวัดชัยนาทเนี่ยทุกคนมันเป็นจังหวัดที่เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นทางผ่านทุกคนจังหวัดมันเล็กนะ ส่วนมากคนต่างจังหวัดเขาจะไม่ค่อยรู้จักจังหวัดชัยนาทกันนะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะไปทางประตูข้างนะครับผมใครที่เป็นเด็กชนพนะครับก็อาจจะคุ้นๆหูกันนะครับผม อาจจะคุ้นๆชื่อหรือว่าอาจจะรู้จักนะครับประตูข้าง คือแบบว่า handling อ่ะรถแม่งโคตรเบาแล้วแบบขับง่ายทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะเช็ดเช็ดพื้นให้ดู ทุกคนเคยแบบเทคอากาศไหม เฮ้ยได้อยู่ โอ้ยคือแบบกำลังตัวพันเนี่ยมันเหลือหมดเลยวะทุกคน คือขอแค่เป็นตัวพันนะไม่ว่ารุ่นอะไรก็แล้วแต่ คือแม่งแบบเหลือจัด นี่ครับประตูข้างนี่ตรงนี้ก็ สมัยก่อนนี่แบบมีเรื่องชกต่อยกันแบบเยอะมากเลยนะทุกคนตรงเนี้ยเออ เมื่อก่อนเนี่ยก็คือแบบว่าจะมีพี่หลวดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ สาย biker นี่จะก็จะโดนเช็คกันบ่อยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าชอบแต่งรถนะฮะ วันนี้ผมก็โซโล่มาคนเดียวเลยนะผมไม่มีเพื่อนไม่มีพี่ไม่มีน้องมานะฮะ นี่โซโล่เดียวด้วย เดี๋ยวเรามาดู reaction กันดีกว่าว่าการขี่ซูเปอร์ไบค์ตัวพันเข้าโรงเรียนครั้งแรกนะครับจะเป็นยังไง แต่ผมก็รู้สึกแบบเขินๆนะทุกคน แบบว่าเวลาแบบคนมองจ้องที่เราคนเดียวอย่างเงี้ย มันก็แบบเขินเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเขาก็แบบคนมันเท่อะครับ มันขี่รถเข้าได้ยังวะตอนนี้กี่โมงแล้ว สี่โมงยังวะ อ๋อขี่น่าจะขี่เขาได้ละเออขี่เขาไปเลยด้วย นี่นะ คือต้องบอกว่าตอนเนี้ยคือแบบคนเยอะมากนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีแบบคนจำผมได้หรือเปล่านะ เอ้ยเหี้ยบอล อุ้ยคือตรงเนี้ยสาวเยอะจัดอะ เหลือไปถ่ายตรงไหนดีวะรูป มันเหมือนจะมีแบบว่าข้างหน้านะครับ โอ้ยขอโทษครับพี่ พอดีแบบว่าผมจะไปหาที่ถ่ายรูปอะครับคือผมหาไม่ได้ไง โอ้โหเชี่ยแม่งเขินว่ะทุกคนไอ้เหี้ยแม่งเขินจัดอะ โอ้ยคนเยอะด้วย ถ้าผมจอดถ่ายรูปตรงนี้จะเป็นไงวะ ได้นะ เฮ้ยเหมือนน้องกัดเลยวะ เฮ้ยใช่ปะ น้องกัดนี่หว่า สวัสดีครับ
ไอ้เนี่ยมาไงเนี่ย ถ่ายรูปอะไรวะ
เออพี่ว่าจะมาถ่ายรูปแถวเนี้ยมีตรงไหนสวยๆบ้างอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรพี่ เฮ้ยไม่ใช่รถผมผมยืมเข้ามา
เอายื่นมา
ใช่ใช่ใช่
เย้
รถพี่ครับ
ตัวพันนี่ว่า
ใช่ครับพี่ไอตัวนี้มันเป็น แอล ห้า ครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ไปอยู่กับพี่ธนานะครับผมนี่เป็นรุ่นพี่ครับตอนนี้เป็นเป็นเป็นอาจารย์เป็นครูยังพี่
ยังครับฝึกสอน
อ๋อฝึกสอนอยู่ใช่ไหมครับอืม เป็นไงเป็นไง
นี่ เอ สบัดโอลิน
ใช่ครับพี่ข้างหน้าจะเป็นโอลินแล้วก็ข้างหลังจะเป็นเอ่อ ที ที เอ็กซ์ ครับพี่ คือแบบว่าของแต่งคันเนี้ยคือแบบเต็มเลย ประมาณหลักแสนได้นะผมเดาเพราะว่าท่อนี่ก็เป็นท่อฟูโยชิมาเลยครับ ใช่ หูเมื่อกี้เขินเลยอะแบบเด็กมองเต็มเลยเมื่อกี้อะ
ใหม่ด้วยเออ
ใช่ครับมันแบทแลกปะเออใช่แบทแลกนะครับ คันเนี้ยคือแบบว่าของแต่งอะได้มาโคตรคุ้มมากอะพี่ใช่มันก็จะมี quickshift ด้วย
ท่อท่อสลิปเหรอหรือฟู
อ่า full มาเลยครับพี่เป็น full ของโยชิมุระครับ ใช่ แล้วก็พวกก้านก้านก้านคลัตช์ก้านเบรกก็จะเป็นของเกียวสปีดพี่ คือของแต่งคันนี้แม่งแบบเยอะเยอะจริง ใช่ครับมัน
ถือว่าแต่งเต็ม
คือแบบแต่งสุดมาเลยพี่ อืมผมก็ไม่ค่อยรู้นะซูอ่ะไม่ได้เล่นเลย
ถ้า ที เอ็น จะยาวกว่านี้หน่อย
ใช่
แบบนี้
แต่แบบแรงแรงมากเมื่อกี้แรงมากอ่ะ ใช่ใช่ <laughs>
โอ้ตามมานั่งนู้นนะ
เอาพี่ตามจากไหนนะ ตามพี่เหรอเอาดี
ผมเห็นพี่นั่นแหละตรงนู่นอ่ะ
อ๋อใช่เอ๊ะเมื่อวานใช่เองสองคนปะอ๋อก็ว่าแล้วที่ว่าเออ อี ดี เอ็ม ไอ จี พี่มานะ แต่รถแต่รถเบาขี่ปิกง่าย
ไปเลย
<laughs> อู้แต่แรงพี่ดิบมากเลยพี่
โอ้เขาบอกว่าคนบ้า
เออ เอาเราอยู่ชั้นมอะไรกันครับมสี่อ๋ออ๋อก็อ๋อคือตั้งแต่มสามนี่เรียนที่นี่ไหมครับอ๋อก็ต่อมสี่ที่นี่เนาะ พี่เรียนที่เนี่ยตั้งแต่มสี่แล้วก็มห้ามหกสามปีถ่ายนะใครใครได้นะถ่ายได้นะรูปอ่ะใครอยากถ่ายอ่ะ
บอกคนที่บ้านตัวละสามบาท
อืม เพราะว่าอันหนึ่งเลยหายากคือตัวเนี้ยซู แอล ห้า ไม่มีเลยชัยนาทอ่ะ อันนี้พันครับผม <laughs> พันซีซีคันนี้ ได้ได้ครับได้ได้ได้
ถ่ายเก็บไว้ได้แล้วแต่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แป๊บเดี๋ยวพี่ใส่ให้เดี๋ยวจะแสงให้ ได้ <coughs> ได้ได้ได้ คือตอนที่ผมเรียนนะผมก็ขี่ เอ็ม ไซเข้ามาใช่ป่ะมันก็ดูแบบเฉยๆอะ ครับ
เข้าโค้งยากไหมพี่
อุ้ยง่ายง่ายมาก รถมันคือแบบว่าวัสดุมันใช่ปะล่ะมันเบาอะอะไรเงี้ย แล้วเขาออกแบบมาเพื่อแบบลงแข่งไงตัวพวกเนี้ย ต้องเอาไปแข่งกับพวกแลมโบซุปเปอร์คาร์ได้ ใช่ แล้วเราแล้วเราอยู่มอะไรกันเนี่ยมหนึ่งเหรอ อ๋อมสอง ชอบชอบรถเหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อ
พี่พี่พี่ขอถามอะไรหน่อย
ครับ
เรื่องพี่จะกลับเจกรุงเทพเออกี่เอาเอาวันไหน
พี่กลับกรุงเทพวันไหน
ใช่
วันอาทิตย์ครับ
คุยข้างนอก
เอ้ยใครใครว่างบ้างอ่ะไปถ่ายรูปตรงให้พี่ตรงหน้าโรงเรียนหน่อยพี่อยากให้เห็นป้ายโรงเรียนอ่ะ
ผมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนออกซ้อนซ้อนพี่ไปก็ได้เดี๋ยวตอนออกอ่ะโอเคครับผม
ผมผมตอนแรกคิดว่าเกมมันจะอยู่ตรง
แต่เนี้ยบิดไปเถอะสามร้อยมันไม่มีทางบิดอะถนนอะถนนมันไม่พอ
มันถนนไม่พอจริง
แต่ถนนบ้านเราพี่แนะนำให้ขี่ช้าดีกว่าไงมันไอ้นี่ไง มันอย่างว่าละอุปสรรคมันเยอะ
รู้สึกไงพี่เวลาหรือไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้ว่ารถมันนิ่งหมดเลยอะ คือรถมามันออกแบบมาเพื่อทำความเร็วอยู่แล้วไงมันก็เลยแบบนิ่ง
พี่ธนาถ่ายรูปผมกับพี่พีหน่อยนานๆที่เจอกันจริงๆครับคนเนี้ย
ๆนี่ก็นานๆที ปีละหนเองมั้ง
<laughs> เออผมมาไม่ได้บอกใครด้วยกับแบบเซอร์ไพรส์ไงกลัวมันจะวุ่นวายตอนแรกอ่ะก็เลยแบบเออแอบมา
เจอ
อ๋อนี่นี่นี่สองคนนี้นี่ที่ทักมาหาพี่อ่ะอืม
เอาเหรอ
เออพี่เห็นแล้วเอ็งเอ็งเอ็งเติมน้ำมันอยู่ใช่ไหมเออพี่ก็มองเออเอ็งก็มองพี่พี่ก็มอง ไอ้เหี้ยสรุปสรุปเขารู้จักกูไหมวะอะไรเงี้ยพี่ก็เล็งก็มองอยู่
เจอพี่มันกรีดทั้งทางอ่ะ
โอ้โห
กระด้างกูซื้อไป
ไม่ได้เอาทิกเกอร์มาวะ
เอามา
<laughs> เสียดายพี่ไม่ได้ตัดสติ๊กเกอร์มา
เพราะว่าผมไป
แล้วเอ็งแล้วเอ็งจะกลับยังไงเดินกลับเหรอ อ๋อเดี๋ยวเอ็งวิ่งมานี่เลยเหรอโอ้โห โอ้โห เอางี้เอางี้เอางี้เอ็งสองคนซ้อนพี่ไหม
เกรงใจพี่
เอ้ยเอ้ยเอ็งนั่งนี่คนนึงนี่ไง เดี๋ยวพี่นั่งนี่เอ็งนั่งนี่ เดี๋ยวให้กัดเกาะล้อไปได้
ติดตะกร้าหน้า
อุ้ยพี่เห็นใจเราเลยว่าวิ่งมาจากนู่นเลยเหรอ
เขาเอาตะกร้าหน้ามาติด
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เอ็งเห็นจักรยานปะเอาจักรยานนะขี่ไปเลย
อยากนี้
เอาไม่ได้เหรอ เฮ้ยเจ้าของไม่อยู่
อยู่ตั้งแต่ มันเดิมๆมาเลย
ครับ อันนี้ผมมาทำคลิปย้อนความหลังเฉยๆครับอาจารย์ <laughs> โอเคพี่เดี๋ยวไปก่อนครับ ครับ
ไปโอเคครับ
ครับ
โอ้ยพี่คันนี้ดูหมอบมากเลยอะ
หมอบเหรอ
พี่เหรอ
เชี่ยแม่งแบบพี่รู้แบบรู้สึกแบบเขินแปลกๆว่ะ เออ สวัสดีครับโทษนะครับ อาจารย์อาจารย์ยังมองอะคิดดูดิ โอ้โหเดี๋ยวนะ โทษครับโทษครับ หุยแม่งคิดถึงว่ะโรงเรียนเก่าอ่ะ สวัสดีครับ ยอมใจเลยอะ คือน้องเขาวิ่งตามแต่หน้าโรงเรียนเลยนะมาหาเราอะ โอ้ยเช็ด หูยโคตรดึงหูยเชี่ยแม่งดึงจัด เฮ้ยน้องกรณ์น้องการสวัสดีครับ เอาตรงนี้ก็ได้นะป้ายตรงเนี้ย ระวังระวังรถด้วยกัสระวังรถเอาเอามุมเนี้ยมุมเนี้ยดีกว่า โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมก็ถ้าอยากให้ผมไปที่ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ